สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวความสัมพันธ์ที่เอ่อค่อนข้างซับซ้อนนะครับ ผ่านมุมมองของเด็กชายคนหนึ่งชื่อหวนเหวิน
ค่ะ เราจะมาดูกันว่าความตึงเครียดระหว่างเขากับคุณแม่ ฟู่หยุนรั่ว แล้วก็ชายหนุ่มอีกคนซือเยว่เนี่ยมันเป็นยังไง โดยเฉพาะจากเหตุการณ์ในนิยายบทที่ เก้าสิบเอ็ดถึงเก้าสิบห้า นะคะ
ครับผม งั้นเรามาเริ่มกันที่ฉากแรกเลย คืนนั้นเหมือนฟู่หยุนรั่วกลับบ้านช้ากว่าปกติ
ใช่ค่ะ แล้วเหวินเหวินนี่คือยืนกอดอกรอหน้าประตูเลยหน้าบึ้งมาก
พอแม่เข้ามาปุ๊บ ถามเลย เสียงเรียบๆ ไปเจอซือหย่วยมาใช่ไหมครับ คือรู้ทันเลยนะ
อืม ฟู่หยุนรั่วก็พยายามเลี่ยงๆอะค่ะ บอกว่าไปคุยงานเรื่องจัดการ แต่เหวินเหวินสวนทันทีเลย แบบว่าคุณแม่อย่าไปหลงคารมกระสุนเคลือบน้ำตาลของเขานะครับ
โห ใช้คำนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ เขามีเจตนาไม่ดีแอบแฝง คือเตือนแม่แบบจริงจังมาก
แต่แม่ก็ยังเอ่อเหมือนพยายามปรามีประนอมนะ ก็รับปากว่าจะระวัง แต่ก็ยังบอกให้เหวินเหวินเรียกซือหย่วยว่าลุงหย่วยอย่างสุภาพ
ซึ่งเหวินเหวินก็ยอมเรียกแบบไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นไงคะ
วันต่อมานี่ชัดเลย ซือหย่วยเริ่มขับรถตามไปส่งเหวินเหวินที่โรงเรียนทุกเช้า
ใช่ ถึงจะจอดห่างๆนะ แต่เหวินเหวินเห็นตลอด กลับมาก็บ่นกับแม่เลย ทำไมเขาต้องตามเรามาด้วยแบบหงุดหงิดมาก
ฟู่หยุนรั่วก็พยายามปลอบลูกนะ บอกว่า เอออย่าคิดมากเดี๋ยวตัวไม่สูงอะไรแบบนั้น
คำพูดนี้เหมือนไปจี้ใจดำนิดๆนะคะ เหวินเหวินก็เงียบไป แต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้น ต้องกลับไปกองถ่ายอยู่ดี
อ๋อเพราะติดสัญญาค่าปรับแพงมาก
ใช่ค่ะ คือสถานการณ์บังคับเลยแม้จะไม่อยากเจอซือหยวยแค่ไหนก็ตาม
พอกลับไปกองถ่ายนี่เป็นไงต่อครับบรรยากาศ
ทุกคนก็ยังต้อนรับเหวินเหวินดีเหมือนเดิมนะคะ ยกเว้นเอ่อพอซือหยวยเดินเข้ามาทักทายเท่านั้นแหละ
เหมือนเลย
เมินเลยค่ะ ไม่พูดไม่จา คือแสดงออกชัดเจนมากว่าไม่ต้องการอยู่ใกล้ๆ
ผู้กำกับโม่ที่เห็นเหตุการณ์นี้ก็เหมือนจะรู้เรื่องนะ แอบแกล้งซือหย่วย สั่งให้ถ่ายฉากเดิมซ้ำทั้งที่จริง ๆ มันผ่านแล้ว
เหวินเหวินเองก็ไม่เห็นด้วยกับการแกล้งนะคะ แต่พอซือเย่ถ่ายเสร็จกำลังจะเดินมาหาเท่านั้นแหละ
หนีก่อนเลย
วิ่งไปหลบหลังแม่เลยค่ะ ฟ้องแม่เลย
คุณแม่ก็ต้องแก้สถานการณ์ไป
ใช่ค่ะ ฟู่หยุนรั่วก็ต้องเอาขนมที่ทีมงานให้มาล่อ เบี่ยงเบนความสนใจลูกให้หันไปสนใจอย่างอื่นแทนตอนที่ซือเย่คุยงานกับผู้กำกับ
หลังจากนั้นไม่นานวนๆก็ถ่ายส่วนของตัวเองเสร็จ มีงานเลี้ยงอำลาเล็กๆให้
ค่ะ แล้วในงานเนี่ยผู้กำกับโม่ก็เออชวนเหวินเหวินบอกว่ามีหนังเรื่องใหม่เป็นแนวเซียนเสีย อยากให้มาเล่นเป็นลูกชายพระเอก
อ๋อ หนังแนวเทพเซียนกำลังภายในแฟนตาซีที่กำลังฮิตเลยนะ
ใช่ค่ะ แล้วจังหวะนั้นเองนักแสดงหญิงเซียแวนนิ่งที่อยู่ในงานด้วย ก็แสดงความสนใจโปรเจกต์นี้เหมือนกัน
แล้ววนๆอีปฏิกิริยายังไงครับ
พอได้ยินชื่อเสี่ยวแวนนิ่งเหวินเหวินก็นึกถึงนักแสดงอีกคนทันที คือแฟงชเวที่เคยดังมากๆจากหนังแนวนี้
อ๋อ เหมือนมีความทรงจำบางอย่าง
ประมาณนั้นค่ะ แล้วในใจเขาก็คิดเลย อยากให้เสี่ยวแวนนิ่งเนี่ยได้บทนางเอกไปแทนแฟงชเว
มีความคิดซับซ้อนเหมือนกันนะเด็กคนนี้ แล้วทำยังไงต่อ
เขาก็เลยตัดสินใจว่า อยากจะไปดูตอนคัดเลือกนักแสดงด้วยตัวเอง แต่มีเงื่อนไขนะ
เงื่อนไขอะไรครับ
ระบุชัดเจนเลยว่า ต้องให้ยวนชินพาไปเท่านั้น ไม่เอาซือหย่วย ดูมีแผนนิด ๆ นะคะ
ดูมีเล่ห์ใน แต่พอไปถึงที่คัดเลือกนักแสดงจริง ๆ กลับเจอเรื่องไม่คาดฝัน
ใช่ค่ะ แทบหงายหลัง เพราะคนที่นั่งหัวโต๊ะในฐานะผู้ลงทุนใหญ่ ไม่ใช่ใครเลย
ซือหย่วย
ซือหย่วย ยืนอึ้งไปเลย อยากจะกลับนะ แต่ก็กลัวว่าถ้าตัวเองไม่อยู่ดูเนี่ย ฟังเสืออาจจะฉวยโอกาสเข้ามาคัดเลือกแล้วได้บทไป
เลยต้องจำใจอยู่ต่อ
จำใจนั่งเก้าอี้ตัวเล็กที่เขาเตรียมไว้ให้ข้างๆซือหย่วยนั่นแหละค่ะ
แล้วซือหย่วยว่าไงบ้างเห็นเหวินเหวินนั่งหน้าบึ้งอยู่ข้างๆ
ก็พยายามชวนคุยค่ะ ยื่นลูกอมให้ แต่เหวินเหวินก็เมินไม่รับ
แล้วเกิดอะไรขึ้น
ซือหย่วยเลยเอื้อมมือไปหยิกแก้มยุยๆของเหวินเหวินเบา
โอ้โห จุดเดือดเลยไหมนั่น
ๆ ระเบิดเลยค่ะ ตะโกนลั่นห้องเลย เราขาดกัน
โหแรงมาก ทำเอาอึ้งกันทั้งห้องเลยสิ
อึ้งสิคะ ผู้กำกับถึงกับขำ บอกซือหยวยว่าเนี่ยยังซื้อใจเด็กคนนี้ไม่ได้จริง ๆ ซือหยวยก็ได้แต่ยักไหล่ยอมแพ้ไป
แล้วการคัดเลือกนักแสดงก็ดำเนินต่อไป
ใช่ค่ะ จนถึงคิวของนักแสดงหญิงคนหนึ่ง ชื่อเจียงเจียงมาคัดบทสมทบ
แล้วเหวินเหวินสนใจคนนี้ไหม
ท่าทีเปลี่ยนไปเลยค่ะ พอเห็นเจียงเจียงเนี่ยเขานิ่งมองการแสดงแบบตั้งใจมาก เหมือนเออเหมือนจำได้ว่าเคยได้รับความช่วยเหลือจากเธอมาก่อน อาจจะจากความทรงจำในอดีตชาติหรืออะไรสักอย่าง
น่าสนใจ แล้วเขาทำยังไง
น่าแปลกใจมาก ทั้งที่เพิ่งประกาศตัดสัมพันธ์ไปหยกๆนะคะ แต่เหวินเหวินกลับหันไปกระซิบกับซือหยวย
คุยกับซือหยวย
ใช่ค่ะ ชมการแสดงของเจียงเจียงอย่างจริงจังเลย เหมือนอยากให้คำพูดตัวเองมีผลต่อการตัดสินใจ
ซือหยวยก็คงแปลกใจน่าดู
ค่ะ ดูแปลกใจ แต่ผู้กำกับก็ดูเหมือนจะพอใจการแสดงของเจียงเจียงอยู่แล้วนะคะ
แต่เหวินเหวินก็ยังไม่วางใจ
ยังค่ะ กลัวว่าจะมีการเปลี่ยนตัวทีหลัง เลยยืนกรานว่าจะอยู่ดูการคัดเลือกบทนางเอกต่อไป
แล้วก็ยังไม่วายสั่งห้ามซือหยวยด้วยนะ
ใช่ค่ะ สั่งห้ามเลยว่า ห้ามแอบหนีไปหาแม่เขาระหว่างที่ตัวเองรูๆอยู่เนี่ย
ครับ จากเรื่องราวทั้งหมดที่เราไล่เรียงกันมานี่ก็จะเห็นภาพชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับถึงการเอ่อการต่อต้านซือเหยี่ยวของเหวินเหวินความรู้สึกห่วงแม่ แล้วก็การที่ต้องเข้ามาอยู่ในโลกของผู้ใหญ่แบบวงการบันเทิง
ใช่ค่ะ มันเป็นการผสมผสานที่แบบน่าสนใจนะ ระหว่างความดื้อ ความไม่พอใจแบบเด็กๆ ที่แสดงออกตรงๆ กับการกระทำบางอย่างที่ดูเหมือนมีการวางแผน มีความคิดที่โตเกินวัย
ครับผม ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามให้เราคิดต่อนะ ว่าเด็กคนนี้ที่ดูเหมือนจะมีความทรงจำหรือรู้อะไรบางอย่างล่วงหน้าเนี่ย เขาจะรับมือกับความซับซ้อนในโลกของผู้ใหญ่ที่เขาพยายามจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงนี้ได้อย่างไง
แล้วจริง ๆ แรงจูงใจเบื้องหลังการกระทำทั้งหมดของเขาคืออะไรกันแน่ อันนี้น่าติดตามมาก ๆ เลยค่ะ